จุฬาครับตอนนี้จะโต้ขึ้นมาบ้างกิติภูมิ ไปติดเจษดาอ้าวปากกาสิทธิ์โดนไพฑูรย์นนทดีแย่งไปไพฑูรย์ลากไปเองไพฑูรย์ลูกนี้ไปเข้าซ้ายแม่ไปติดกวินเตะทิ้งอีกทีประกาศสิทธิ์ไพฑูรย์ยังได้อยู่ไพฑูรย์เปิดไปแล้วก็ยิงตีเสมอได้สำเร็จจนได้ครับ โอ้โห แม่ต้องบอกว่าพลาดกันเองหมดเลยนะครับ กิตติศักดิ์ปิ่นทองครับยิงตีเสมอได้สำเร็จ นาทีที่ยี่สิบแปด
แม่ต้องบอกว่าห้ามประมาทนี่ครับจังหวะไพฑูรย์นี่หลุดไปคนเดียวครับ ลากเลื้อยไป แล้วยิงไปจังหวะแรกติดทางผู้สาวประตูครับแล้วก็มาปั๊มบอลกันอีกครับก่อนที่นี่ครับไพฑูรย์จะผ่านเข้าไปให้กับทางกิติศักดิ์ยิงจ่อจ่อเข้าไปครับมา
เอาละครับในจังหวะนี้ จะเอายังไงไปได้ไหมสมปองยังได้อยู่เอาละครับลูกนี้สมปองเปิดมาแล้วก็มงเรียบร้อยครับกิตติศักดิ์ปิ่นทอง ไล่ตามมาแล้วครับหนึ่งประตูต่อสองนี่แหละครับมาแล้ว